สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินตำถั่ว ว่าหันคลิปหลุดไปนะจ๊ะจินกินไม่อีกแล้วกินเป็นเครื่องคลิปแล้วพี่น้องก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยมีไก่ทอดแล้วก็มีผักเบบี้คอสผักถั่วพูนะจ๊ะข้าวเหนียวนึ่งเองมา แซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้โห ตำถั่วตำเองพี่น้อง ตำถั่ว ไก่ทอด ผักเบบี้คอสกรอบๆเลยพี่น้อง ร้านนัวๆเลย แล้วจ้าจับแจบน้ำกัน ไก่ทอดซื้อเซเว่นนะจ๊ะ ลูกหมูปิ้ง นมสดด้วย สามไม้นะจ๊ะ เนี่ย จินซื้อมาสามไม้ แล้วก็มีไก่ทอด คลิปนี้ตำถั่วมันสิหมดเพราะหยัง จินถ่ายไปได้ครึ่งคลิปแล้ว โทรศัพท์มันตัดไปเลย แสดงว่ามันเต็ม จินก็เลยมาตั้งคลิปใหม่ มันก็เลยน้อย จินก็เลยขี้คร้านไปตำอีก กินมาได้ครึ่งคลิปแล้วแม่จ้า เดี๋ยวมันจะเสียคลิปเนาะ จินก็เลย ซดน้ำส้มตำเอาก็ได้ โอ้ ปลาแดกนัวคัก ไก่ทอดก็อร่อย อร่อยเลย ซดน้ำส้มตำเลยพี่น้อง โอ้ย ไก่ทอดอร่อยๆ เลย อื้อหือ แซ่บ ปลาแดกนัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อิ่มเลยพี่น้อง เกือบบ่ได้คลิปมื้อนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินตำถั่วปลาร้านัวๆ แล้วก็มีไก่ทอด หมูย่าง หมูปิ้งนมสด ผักเบบี้คอส กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุดยอดเลยพี่น้อง จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย